ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่า ในฐานะนักกฎหมาย และในฐานะรองโฆษกประจำสำนักนายก ได้ฟังนางสาวศิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล พูดในรายการข่าวทีวีช่องหนึ่งว่า จะไม่รับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะรอให้ผ่านวาระสามก่อน ถึงจะยื่นศาลปกครอง ระงับเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ตนในฐานะเคยเป็นสส เคยร่วมพิจารณางบประมาณอยู่หลายปีแม้ร่างพรบงบประมาณประจำปีจะผ่านวาระสามแล้วก็ตาม ก็ยังไม่เป็นข้อกฎหมายที่สมบูรณ์ เพราะสุดท้ายกฎหมายงบประมาณก็ต้องไปวุฒิสภา และประกาศในราชกิจจานุเบกษา ถึงจะเป็นกฎหมายใช้บังคับได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มาตรา เก้า พรบจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ไม่ได้เปิดช่องให้ทำได้แต่อย่างใด หากจะพอก้อมแก้มให้ฝ่ายค้านได้เดินหน่อย ก็มีมาตรา สิบเอ็ด วรรคสอง แต่ก็ไปได้ยากมาก อีกทั้งงบประมาณแผ่นดิน แม้จะออกไม่ทันในปีงบประมาณ มาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง ของรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ให้ใช้งบประมาณรายจ่ายของปีก่อนได้ ทั้งนี้ค่ะ นายคารมกล่าวอีกว่า วิธีการของพรรคก้าวไกลที่แสดงผ่านนางสาวศิริกัญญา เป็นวิธีใจการทำงานที่ใจไม่กว้าง ไม่ก้าวไกล ไม่ก้าวหน้า และไม่ก้าวใหม่จริง ความจริงในพรรคก้าวไกลก็มีสสก้าวไกล เป็นกรรมาธิการอยู่แล้ว อย่างเช่นนายวีระธีรพัฒน์น่าจะปรึกษาท่านได้ คนนี้เก่งรอบด้าน อุตส่าห์เอาไปเป็นกรรมาธิการ ควรใช้โอกาสนี้ในการปรับลดอะไรให้เต็มที่ เมื่อตกผลึกแล้วก็จะได้งบประมาณที่สมบูรณ์ แล้วนำมาใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ประชาชนได้รับประโยชน์ตามกำหนดเวลาค่ะ